ตำบักหุ่งพี่น้องมันมีหุ่งเสี่ยเน็กมาแล้ว
สวัสดีครับ
ถุงเท้าก็บ่ถอด
เสี่ยเน็กสายหยัง สายดอน
ไปก่อน
เสี่ยเน็กสายดอนครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไป เออวันนี้
บอกโอ๊ะ
ป้องป้องปกกับป้องกกป้องไปครับพี่น้องป้องไปสวัสดีครับพี่น้องป้องไป
ไป ไป
ให้ตาย
ไป
ให้ตาย
ไป
เออ ตำบักหุ่งพี่น้องเห็นบ่นี่ได้ไข่มดแดงมาเด้ไปแย่ไข่มดแดง
ไอ้มันเก่ง อ้าวมือ
ดำโลลอยเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้กว่า ดอกมันป่าครับพี่น้อง หอมครับหอม ดอกมันป่าเด้อพี่น้องเด้อ หอมดี ไปต่อครับพี่น้องหาไข่มดแดงต่อ เฮ็ดไม้แง่มดแดงไหมน้อง ฮ้อนพี่น้องฮ้อน เสี่ยเน็กมันมา เสี่ยเน็กสายดอนดอนสี่ เสี่ยเน็กกำลังตามมาครับผม มาซาเนี่ย จะได้ออกก่อนล่วงหน้าเดี๋ยวคนตามมาเสี่ยเน็กตามมา พาพี่พาน้องไปแย่ไข่มดแดงกัน มาพี่น้องมา ห้าหมใหญ่พี่น้อง เบิ่งห้าหมใหญ่เห็นบ่ ที่ตัวเอาหมานบ่พี่น้องได้มีสาวใหม่เด้เห็นมีสาวใหม่ไม่ไผกับไม่ไผลัก <laughs> เสร็จโจรแล้วพี่น้อง มันหันมีสาวบ่ถึง มันนี่ถึงพี่น้องถึง เยอะ เดี๋ยวไม่สาวใหม่นะครับ เยอะ เดี๋ยวนี้เด้ต้องระวังเด้ หาอะไรดีๆพี่น้อง ขอให้ทีมงานจงโชคดี บ่ได้ <laughs> มูมีมูมีลายอันมีลาย อะไรดีกันสิเฮีย เอาทดสอบห้างหน่อยก่อน ห้างหน่อยมีห้างไงวิพลาดครับพี่น้อง โอ้ยอืดเนาะ อีฟิล์ม ว้าว หาลายก่อน อยากได้เห็นว่ากระได ว้า โอ้ อันไม่เท้าลุงอุ้ม <laughs> เอาเลย ไม่ปิ้งไม่ปิ้ง ได้อยู่ไม่ปิ้งพี่น้อง ตัวแล้วไม่ตัวแล้ว ไม่ปริงไม่ปริง โอ้ย เดี๋ยวไหลเลย ดูกันพี่น้อง ไหนบ่ หวานบ่ เยอะ ดูจานต้น อุ้ย คุ้มค่าครับพี่น้องห้างเดียว ปล่อยแม่นี่ซะก่อน ปล่อยแม่ออกซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยแม่ไตออกซะก่อน อีกหน่อย แม่เป้งก็มีนะครับ ว้าวกูกู โอ้ น้ำใหม่มัน บรรยากาศดีครับ ริมห้วย มันนี้มาหาบักหอยพี่น้อง มีบักหอยนี่ บักหอยยังเกาะเพิ่น หอยกาบ โอ้ปลาบอนปลาบอน ไปต่อครับพี่น้อง ไปต่อหาไข่มดแดงต่อ ช่วงมีแห้งสิดอกเมื่อย เมื่อยจะเข้าเดี๋ยวเดินทางต่อ รอเสี่ยเน็กก่อน เสี่ยเน็กสายดง ผม ตำมุงพี่น้องมันมุงเสี่ยเน็กมาแล้ว
สวัสดีครับ
ถุงเท้าก็บ่ถอด
เสี่ยเน็กสายหยัง สายดอน
ไอ้เกิน
เสี่ยเน็กสายดอนครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไป เออเมื่อนี้
บอกโอ๊ก
ป้องป้องกกกับป้องกกป้องไปครับพี่น้องป้องไปสวัสดีครับพี่น้องป้องไป
ไป ไป
ให้ตาย
ไป
ไปให้ตาย
ไป
เออ ตำมุงพี่น้องเห็นบ่นี่ได้ไข่มดแดงมาเด้ไปแย่ไข่มดแดง
ไอ้มันเก่ง อ้าวมือ
ดำรั่วลอยเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้กว่า
ไอ้
ไอ้ตำบักหุ่งเนี่ย
ไอ้
สวยแต่มือนี่
เออเออไอ้โอ้ยเออเออว่าโอ้อิงเออเออเออ ไม่เองเออวิเอาไม่เป็น
เบิ่งสากเบิ่งสากอีเบิ่งสากของแท้เห็นบ่ จักทางใดตำใดทางใดบ่ตำ สากคือขอด เอาซอยหอมเลยเสียซอยเป็นเดี๋ยวซอยหอมอยู่ บาดมือเลยเนาะ เดี๋ยวอุปกรณ์เด้อพี่น้องเด้อ มันมีหยังใส่ไปอยู่หน้านี่
ถอดถุงเท้าได้ไหมเมกถอดถุงมือนี่ไง
คืออะก็
มื้อ มื้อนี้อันบ่แม่นบักอันเขาบักม่วงดอก
คืออะก็ คืออะก็อะ
คนนี้เขาคนนี้ง่วงบุญ
คืออะก็
เดี๋ยวตามหูกัน กินหิวเขาแล้วบ่
มึง มึงแย่งเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ลงทางครับ
ม่วง
แดงเปล่า
ไม่ง
มันแดงกว่าง่วง
โอ้เออเขียเออ เอออีวิกเออโอ้เออ เอาไอ้เอาว่าเอาเอาไอ้กี่โอ้โอ้ยเออ
จมหยังเนาะ
เฝ้าไปเฝ้ามาเขาเอาไปกินสับ
มึงเด้งเอาม่วง
ว่าหุงเฮือมได้เสียเนี่ยนี่หุงเฮือมได้ อยู่กับแก้ว
เออไอ้เนี่ยเออไงไอ้กี่อัน
เฮ้ยของแท้ของแท้ขี่แหละของแท้
เออเอออิงเออกาโบเอียว
ทีมงานสองกินเกี้ยงครับพี่น้อง ทำหุงหน้าให้เขาได้ผมมีเงินซื้อกินเขา หา
มันวานไปฝุ่นแน่ไหนมันวานไป
หาเงี้ยมาแดงกินเอา
งูเออว่างบ่มี
งบประมาณว่ามีเรื่องนี้ ไอ้เขาแล้วมันพี่น้องยังสิกินต้องเขาเราขีนง่วนนะ
อาอาอา อ้อนอุไงไกยี่อังหาเอออุกงเอออิงเอออา
เยอะก็
มือไอ้ไอ้เอ
โอ้ยใจดีที่ทิศ
เออ ซื้อเพื่ออะไรซื้อสินมาฝากวะ
เอฟอีวายเอเอฟอีวายไอเกิง
เด็กดอนสี่ อ่ะกินตำหุงอีกแล้วบ้านเฮามันแซ่บเขียนนี้
เออ
อยากสินค่าแขว
ไอ้งัวไอ้วุง
บ่ไก่
พวกไก่บุญ
หาบุญยังได้กิน
หาบุญแล้วกินดินกัน
หาบ่บุญบ่ได้กิน
ไอ้บ่มีบุญ
วันนี้วันนี้ไข่มดแดงแรงวันเนี่ย กินเป็นแดงแดงข้างบนก่อนเด้ ไปซั่วมาเมื่อกี้นะครับพี่น้องครับ ตอนบุหุงเขาคือตอนโหดไหลใช่ไหม เดี๋ยวนี่สายดอน
เดี๋ยวเองมึงเด้งเออ อีกโอ้ บักม่วงบักม่วงอ่ะ อีอุกเออบักม่วงอุกเออเอาเอาเอาไอ้เกี้ยง
เอาปันกันเฮาแกนมันเนาะ
มึงเด้งเอาบักม่วง
จักแสบบ่แสบเขาเอาหยังให้ก็กิน
ก็กินเกีย
ครับบ่ เนาะ
ไอ้เออไม่
ได้ยังไงวะเรื่องยังไง เรื่องยังเสียนี่ ยังเฮา
เออ ไอ้เออเมียไอ้
เดี๋ยวหาแก่กันใจเย็น
เอามามาเบิ่งเองกี่ไอ้เบิ่ง
ไปเบิ่งหยังวะ
เรื่องหยังเย็ก
ก็ไอ้มดแดง
กว่าแกมาแดง
โอ้ยป้าว่า
ไอ้ไหนเอ๋ ไอ้เอ๋บ่
ไปเบิ่งในถ้วยมัน
กินไงห้องกินเลย
ไอ้เสียนี่ทีมนะ
บ่มีเออเอง
มันใส่อันชูรส
โอ้ยไอ้มดแดง ไอ้มดแดงคืออะไรอยู่ก่อน
ใส่ใส่หยังมองหันวะ
ใส่พริกใส่หอมตัว เอาไปป่น
นี่หยังก็ใส่อันนั้นน่ะเนาะเสียนี่เนาะเฮาเนาะ
มาไอ้ไอ้ยาอีอี
ยายที่บ่ได้บ่
มาไอ้ ไอ้ไอ้
ใส่ตำหุ่งเลย
มันว่าไอ้ไอ้ ปาก
เป็กเลย
มาอะอะยูไอไอ
นี่หยัง
มาอะอะ
สิกลัวบ่
อีขัว
ให้เป็กเหลาก่อน แก่ก่อน
แก่
แล้วยิ่งกลัว เอา แกข้าวกันนักบาทได้เชนิก เอ้น้ำไปเลย
อาอามันบ่ออก
อ่า แก่ปวดแข้งปวดขาเจ็บเส้นเจ็บเอ็น
นี่เองอวดดู
<laughs> นะ ลงมือตำเลยได้แบบนี้
ไออูไอยู ไอ เอ็นเอาอืกินเอล
เนี่ยก็
เอาอืกินเอลเอ
พี่กินแต่เราแท้
แม่ง
โว้ยกูก็อาบเอานั่นแหละ นี่ก็ได้มันบ่เมา กูก็ได้กินคือเก่า
โอ้ยเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวไอ้ฟิงเกอร์อากาโบเยียว
ที่ที่กูก็อาบเอาเลยเฮ้ย มันบ่เมากูก็ลบมากินคือเก่า เคี้ยวเสียเสียเอาซื่อ อันนี้ครับพี่น้องหมอมเสียเน็กไว้ถ่อตัวทีมตัวแดน พริกชิลิปี รีปรีพริกชิลิปีใส่ลงไป
ไอ้ควรอยู่
ครบอายุ เลาว่าใส่
หวายมันสิกินได้ อันนี้พริกพริกบ้านเฮาเนี่ยพริกขี้หนูบ่เพิ่นพริกหยังเสียนี่
บักอีกบ้างเอาเนี่ย
พริกหยังก็ บ้านเฮานี่นะปลอดสารพิษเด้อพี่น้องเด้อ
บัก เออบักอีกบัก
อ่ะหันออกมาเบิ่งกันตำบักหุ่งสู่เสียนี่กินกันนะ
บักอีกบักไอ
ใส่พริกลงไป ใส่ลงไปเยอะๆกินแล่นหัน
เล่นห้าม
ฮะ <laughs> แล่นหาหยัง
เล่นน้ำ
แล่นหาน้ำบ่เอาแล่นหันไปหยังแล่นหาน้ำ
ไอ้ไอ้
ได้ได้แหละ เอาว่าเว้าบ่ปากเว้ย
เอาย่านเชียนี่กินมาเลยครับ นี่พกกระเทียมมาพร้อม
ไอ้ไอ้งวยพี่
คลิปนี่แหละ พ่ออยู่บ่ได้อยู่บ่
โอ้ยเอาออกอีกไอ้ไอ้อาหน่วยอิงเอกบ่ได้
บ่กินไม่ได้กินไข่มดแดงเอา
ว่าใครอะไรเหรอ
ไข่ก็แค่อีปลายกินเบิดแล้วบ่ฮู้ มาแฟนก็บ่ซื้อออกมานำ
เองอ่ะอาหารอ่ะอยู่
นะ
ยำได้เด้ล่ะอย่ากลืนโหลดเด้
อืม
นักกินยังวะนักกินไม่เป่งบ่
ครับ
<laughs> ขวบบ่ไม่เป่ง ผงชูรส
แต่ค่ะ
ผงชูรสกับพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายจูก จูกแล้วปลาแดก ปลาแดก
เออ
เดี๋ยวบ่สอดนะ
จูกนี่ก็ใส่หลายแซ่บหลายเด้เนาะ ใส่ตอนอยู่บ่ใส่ดอกตอนมัน
เว้ย บ่เป็นตาเข็ม
น้ำลงไป ใส่ดอกน้ำใส่นี่เข้าน้ำมา น้ำตาลน้องมีอยู่วะ น้ำตาลอยู่บ่
โอ้อมตาลไม่เข้าแน่น่ะ
เดี๋ยวเด็ก
ตาลแต่อยู่ในถุงนั่นดิ
บ่เฮ้ยเห็นนั่นแหละ เดี๋ยวพี่น้องเด้อใส่ใส่น้ำใส่บนหน่วยเลยนี่ นี่ว่าตำแดกเอา กินได้บ่เนาะกี่ได้ดากันเนาะ <laughs> นี่
น้ำมันอันกระดอ
เอา
กระถิ่นบ่มีเอา
เทียนมาเจเน็ก มะเขือเทศก็ปลูกเองได้พี่น้องเด้อเด้ง มะเขือเทศผมปลูกเองได้ไปปลูกอยู่ตลาด <laughs> ปลูกอยู่ตลาด ใส่สองหน่วยครับเพิ่มสีสัน ยื้อมันจะแซ่บเจ๊ ยังรถพญาแจกว่าดังต่ำกัน
ยิงปืนเลย
หืมเป็นอะไรยิงยังวะ
เอายิงปืน
อืมมะขามพี่น้องมะขาม ขามเปียก ใส่อยู่ใส่จังหน่อยเพราะมีน้ำเนาะ
ตกผักเนาะอันเทิงบักขามเทิงอันนี้ก็
บ่ไอ้หรอก
ใส่จังหน่อย
บักนาวเบิดหน่วยป่ะ
ไม่ใส่ดอกเสียนี่กว่ายาน เอ้ยน้ำมันหันน้ำ อืมก็ใส่เพิ่มความแซ่บของมันตัว นี่มือคนเลย
บ่ มันบ่เอฟออกเงบ่ขาว
เอา มาพี่น้องบ้านนี้ใส่บักหุ่งเข้าไป หยุบลงมา
อันเอกมืออูเอามือ
ไว้ล่างคักแล้ว
โอ้ย
ทีมงานซอกินเกี้ยงครับจั่วจั่วจั่ว
บ่ใส่น้ำตาล
น้ำตาลใส่หรือเปล่า ใส่น้ำตาลอยู่ นี่พี่น้องเด้อ น้องป้องเปียวครับ
อิ่มแล้วบ่หนู
ยังบอกพวก
ใส่หลายเสียบหลายกันน้ำตาลก็ได้รสหวานรับ
โอ้ยหวาน
รสหวานรับประทานง่าย เดี๋ยวนี้ไปถามนะเจนิก นี่น้ำนัวอันสิออกเลย
คือบ่ใส่ใบตองหรอก
โอ้ยกับส่วนนี้เบิดเนี่ยใส่ใบตอง
เอาบักนาวอันนี้ใส่ นั่นขาดที่สุด
ชิมมือเด้อนัวอยู่ อืม ว่าเบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เอ
ทั้งเผ็ดทั้งเค็ม
เอเอ เอเอ เอ เอ
มา ชิมนิดหน่อยเด้อ ทั้งเผ็ดทั้งเค็มพี่น้องจะปาก
ของหวานบักหุ่ง โอ้ยเอกเงาอยู่
คือสิเผ็ดเนาะเนี่ย
ไปดู อืม เมนูเปิดพิสดารกิบเขามาพี่น้องบ้าน ไปเอาหน่อยๆก็พอแล้ว
อืม อืมเข้มเข้ม
พ่อที่ใหญ่ พ่อกินดูสิ
ไว้ไม่เองเออ
เสียเน็กสายดอน โอ้ยขวมซะเนาะ
มีไฟอยู่บ่หรือมีแต่ขวานมันบ่
นี่นะเนาะ ครับมีฝีมือกัน โอ้โห
อืม
เอาที่เหี่ยเหี่ยเบิดแล้วบัด
ลุกมาจัง
เกี่ยวดอกน้ำมันนั่น
ไฟใส่ให้มันแห้งสุกมันก็
เฮ้ยน้ำปลา เฮ้ยน้ำปลาอยู่บ่
น้ำปลา
เกลือเกลือ
หน่อย
น้ำปลาหน่อยนี่นะ น้ำปลาเนาะ
เอา
เออเอาคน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  บ่ต้องแบบนั่งเสียเน็ก ลุยเลยเฮา ถ้าอยากสดกินหมด
อืม นั่งแอกคือ
อ่ะนั่งลง อ่ะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อุ้ย เป็นจังไดเนี่ยกินอยู่บ่นี่ ปล่อยมัน
โอ้ปิดแม่หำ
มา ไปเด้ผมผู้ขานี่ นี่ ก้อยมันแดงเลย ก้อยแบบนี้เที่ยนี้ก็ก้อยแบบไหนแบบนี้อยู่
อืม
อืม สุดยอดพี่น้อง
ไม่เอาก็บ่เอามากิน
เออ กินโลด
ไปไหน <laughs> อืมแก้ว
มันเว้าถามมันเว้าวันใด จักแสบบ่แสบหรือบ่ตอบ
เออเออ
ให้ผมครับเสียนี่ว่า อืม
อืม
ทำเป็นเด้อพี่น้องมาเด้อ ขอเท่าก่อน คลิปไหนพาพี่น้องไปหา หายังเสีย
หาหนูมาปี
หาหนูมาพี่
หนูไม่ว่าอีว่าออกกัน
โอ้จะไปซื้อจะไปจะไปซื้อจะไปหา
ฮะ
เออเออให้
หาไม่ว่า
อืม หาเอาเองเนาะ
ไม่
เอาทำนี้ได้พี่น้องครับคลิปหน้าพอกันไหม
เพื่อบ่ได้อย่าไปหาไสเนาะนี่
มื้อนี้ พ่อทำนี้แล้วก่อนสวัสดีครับพี่น้อง